ถ้าเป็นล่ะเท่าไหร่ อยากรู้ไหมฉันได้แผลเป็นมายังไง พ่อฉันเนี่ยนะมัน เป็นคนขี้เหล้า แถมยังขี้ยาด้วย มีอยู่คืนนึงเขาคลุ้มคลั่งอาละวาดกว่าทุกทีเลย แม่ก็เลยหยิบมีดทำครัวมาป้องกันตัวเขาก็ไม่พอใจ ไม่เลยสัก นิดเดียว แล้ว ทั้งต่อหน้าต่อตาฉันเขาปักมีดเข้าใส่ร่างแม่แล้วก็หัวเราะไปด้วย เขาหันมาทางฉัน แล้วก็พูดว่าแกน่าเครียดทำไมวะ เขาเดินตรงมาหาฉันพร้อมมีด แกน่าเครียดทำไมวะ เขายัดมีดใส่ปากของฉัน มาสร้างรอยยิ้มบนหน้าแกกันดีกว่า แล้ว แกน่าเครียดทำไมวะ